สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Programmer Thailand นะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงในส่วนของ Yii Framework อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้มาดูโครงสร้างของ Yii Application เรานะครับ นะในโครงสร้างของ Yii Application ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตามภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะอธิบายในเรื่องของ การ request นะครับ ในส่วนของ Model View แล้วก็ Controller นะครับ นะฮะ ก็จะมี Model View แล้ว Controller หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็น MVC นะครับ MVC คือจริงๆอาจจะต้องเรียกว่าเป็น controller ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในการ request ของ user นะครับที่ request เข้ามานะครับ ซึ่ง ใน Yii เนี่ยก็จะรันไฟล์ index dot php ขึ้นมานะครับ ซึ่งในไฟล์ index dot php เนี่ย ก็จะ เรียกใช้งานในส่วนของ application และก็ application component นะ นะซึ่งซึ่งเรียกได้ว่า เป็นคล้ายๆกับ router นะครับ หรือว่าเป็นตัว select ช่องทางนะครับ ว่า ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะไปเรียก controller ตัวไหนนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่า ไปเรียก controller ที่มีชื่อว่า post อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นช่องนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าเป็น router นั่นเองนะฮะ router นะครับ เพื่อเป็น เป็นเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปเรียก controller นะครับ พอ request เลือก controller มาแล้วนะครับ ตัว controller เนี่ยก็มาดูว่า controller มันมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะฮะก็จะจะ request ไปยังโมเดลนะครับ โมเดลเนี่ย โดยโดยหลักๆนะครับ ก็จะจะทำงานกับในส่วนของ database นะครับ ในส่วนของ database นะครับ ซึ่งตัว controller controller เนี่ยก็จะไป request นะครับ อย่างเช่นใน post controller เนี่ย ฟังก์ชัน index ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ไปเรียก เอา ข้อมูลทั้งหมดนะครับที่อยู่ในตาราง post เนี่ยออกมานะครับ ก็จะทำการ request ไปยังโมเดล เพื่อให้โมเดลเนี่ย query ข้อมูลขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วก็ส่งกลับมาที่ controller นะครับ แล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยตัว controller เองนะครับ ก็จะทำการ assign นะครับ ใส่ตัวแปรนะครับ แล้วก็ส่งให้ view อีกทีหนึ่งนะครับ คือตัวแปรที่ส่งออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ instance ตัวแปรนะครับ ส่งออกมาที่ view นะครับ ซึ่งใน view นะครับ ก็จะมีการแสดงผล นะฮะเกี่ยวข้องกับการแสดงผลนะครับ การวนลูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การแสดงผล ในรูปแบบต่างๆนะครับ ให้เห็นออกมาเป็นเป็นลักษณะของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับ widget ด้วยนะครับ ตัว widget เองนะครับก็เป็นตัวช่วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการแสดงผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ list ทำ grid view นะครับ ทำ table นะครับอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกันนะครับ ในใน สาม อันนี้นะครับก็จะทำงานผสมผสานกันโดยจะมีเว็บ widget นะครับเป็นตัว ที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะ ลด การโค้ดลงเพื่อที่จะให้แสดงผลออก ไปให้วิวได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นข้อดีของ Yii ตัวตัว framework ของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นคอนเซปต์เบื้องต้นนะครับในเรื่องของ MVC นะครับที่จะช่วยให้พวกเรานะครับได้สามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชัน โดยใช้ Yii Framework ได้นะครับ ก็ พบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ